หญ้าให้ยายเอา ไปสับเออสับหญ้าตรงนู้นแหละ บักลาอย่าไปขูดต้นไม้พ่อเด้อนั่นเด้อพ่อเพิ่งปลูก
อืมให้มันกุดอยู่ตรงนี้แหละ
เราจะลงหญ้ามันเพราะไม่ถือต้นไม้หรอก
อืมเอานั่นจักหมองคนคือหยัง
อันนี้ก็ต้นไม้อันนี้ก็ไม่ใช่ต้นไม้อันนี้คือหญ้า
นั่น ครับ
หญ้าที่เกิดตรงสับไปเลย
บาดใหญ่มาสูสิดูบ่เดี๋ยวนี้กูถามแหน่ สิเวียนไปตะยายมันสิเวียนไปหาน้ำเจ้าอย่าคิดว่ามันสิโง่
อันนี้มันต้นไม้ที่ปลูก
มันทำท่า นั่นนั่นเห็นบ่
ครับ อันนี้มัน
ครับ
มันทำท่ายังวะ
ต้นไม้ ปลูกไว้นี่
ครับเออ
มันยังไม่เก็บของเพื่อนเลย
อืมพวกหนหวยหนหูให้ได้ผู้ หมวกนั่น
ทำท่าอ้อมเจ้าย่างไปเลาะน้ำไว้ เห็นไปโลดหม้องบ่มีน้ำนั่นนั่น
พุ่นไปถอดตรงนู้นพุ่นตรงที่ตอบยายพุ่น
อ้าวบ๊ายบายหน่อยพี่แพงบ๊ายบายหน่อย
พี่แพงบายบาย
อ่าน ลัดไว้เด้อน้ำ
โอ้ยน้องจะโดนจอบลูกจอบที่ถึกน้องเวลาน้องวิ่งมาน้องอย่ากลลูกหันไปกลทางอื่นไป
อืม
เออมันจะโดนน้องนะ
ไม่ขอกดตรงนี้แป๊บนึง
จะโดนน้องนั่นน้องเดินไปถั่วทีบไม่รู้จักภาษามาทางสี่มากันเอาอากันไปกลตรงนู้นโอ้ ตายละกู
บ่ไปกูสิกลับมากลเราเมีย
ไปแม่นใช้ได้แนวนี้
บ่ได้แล้ว
ได้
พวกอีแม่จูเฮียนอยู่ เสียวขึ้นเมีย
แล้วทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จพร้อมนะกันเลย
เออมาลูกมาเออ เออนะทำเสร็จแล้วลูก
ย่าทีนี้ย่าขุดตรงน้องให้ขุดตรงนี้
ครับ
เออยายสี
โอ๊ย
อ้า
จอบเกือบโยนยาย
เอา
นับไปลูกหลาจอบสิถึกจอบน้องกันสิถึกนับไปพุ่น น้องกันไม่รู้จากอะไร
มันเกือบโดนที่เลย
อืม
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเคยอู้ โดนที่เฮ็ดจังได
อืม
เดี๋ยวพี่ใส่รองเท้าวูทกันที่คนอยู่
เอ้ย นี่แม่นี่แม่
พี่ใส่รองเท้าวูทกันที่คน
อืม
พี่ว่าพี่ไม่ได้อาบน้ำใหม่หรอก
โอ้ มันก็ดูแต่เนาะ
พี่ว่าพี่ไม่ได้อาบน้ำใหม่หรอกนะเพราะว่าถ้าเสื้อผ้าพี่ไม่เปื้อน
นั่น ไปแล้วเมียแล้ว